ข้างหน้าล่างใต้ตีนเราน่าจะขึ้นตึกเรา
นู่นนั่นน่ะตึกนู่นน่ะเห็นปะน่ะ เฮ้ยนู่นมันยิงนู่นมันมีสไนด์ถอยมาก่อน ลบก่อนลบก่อนตึกนั้นว่าแล้วแบบขาวๆอยู่คุณลงไปเล่นข้างล่างเลย
มีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งชิดเรา ใต้ตีน
โอ้ยคูณ8อีกอันหนึ่งว่า
<coughs>
อ๋อเห็นแล้วนี่สองตัวเลยตรงนี้ มันยิงขึ้นมาอยู่เนี่ยสองตัวตรงนี้ อุ้ยผมโดนชิบหายแล้วยิงจากไหนวะ โอ้ยลงไม่ได้ด้วยวะ ชิบหายแล้วอ๋อมันขึ้นมายิงข้างบน มาตึกเราหรือเปล่า
ไม่มันไปเลย
โอ้ยเหี้ยมันยิงเข้ามาเลยวะ
ไม่แต่ไอ้บนเขามันยิงไอ้ที่มันยิง
เออ ยิงอย่างกับโปไอ้เหี้ย
แม่นเกิน SLR ด้วยนะเมื่อกี้ที่ยิงผมไม่ใช่ปืน เฮ้ยมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เออเอา มันขึ้นไปหาคุณแล้วเหรอ
มันขึ้นบันไดไปแล้วขึ้นบันไดไปแล้ว ลงมาเจอเลยหน้าประตู
โอ้เรียบร้อย เหลือชมพู่แล้ว
มันขึ้นมาตอนไหนวะทำไม เจอแล้วหน้าเรา
ตรงไหน
ในตึกหน้า
วิ่งเข้าไปแล้วเมื่อกี้
ใช่วิ่งเข้าตึกไปแล้ว
เรามีมาแล้ว
มีมาใกล้ๆเรา ข้างหลัง
ล้ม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  เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า สวย หมดใช่ไหม น่าจะหมด
ในตึกมีนะไม่รู้วิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
โปรหรือเปล่าเฮ้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมโดน
หาย
เฮ้ย
หายตัวได้เหรอ
ยิงจากไหนอะ
เดี๋ยวละ
อยู่ไหน
บ้านนี้ เหี้ยมันหายตัวได้ไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้วเล่นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย เวน
อุ้ยผมโดนเรียบร้อยกูไม่น่าส่องเลย ไม่น่าส่องเลยเมื่อกี้
ด้วยอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮีย
เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยต้นไม้ตรงนี้ต้นไม้ตรงนี้
มาแล้วมันมาอีกตัวหนึ่งนะ
อือฮึ
อ่าฮะ
C4
ผมนี่แหละโยน ตรงหินตรงต้นไม้กับตรงหินเนี่ย
เจ็บไอตัวต้นไม้เจ็บ
ผมโยน C4 ไปตรงมันละ
โอ้โหไอ้เหี้ย เอ้ย
ล้มหนึ่ง มาดิมาดิ เอาอีกลูกเปล่า ผมโยนไปละ
เอ้ยไอ้รถบรรทุกนี่รถอะไรอ่ะ
รถของถ้าเราทำได้ก็คือไอ้นี่เลย ผมชุบคุณก่อน นิ่งๆเลยนิ่งๆ มามึงสองกูก็สองอ่ะตอนเนี้ย
แม่ง หัวแตกเลย
ปั๊มยาเลยนะ ผมมีระเบิด ผมโยนไปละ โอเคเพื่อนมันแตกเหลือตัวหนึ่งอ่ะอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ตรงที่แจงมาร์กอะ
โอเคผม ต้องไปละไป
ตัวเดียว
ถอนเข้าวงก่อน ตัวเดียวอ่ะถ้าตัวเดียวก็สู้ หลังต้นไม้เห็นละ ลูกหมด ล้มถอยเลยถอยเลยเฮ้ยผมโดนยิง โอ้ยบนเขาอิตากอบหลังตรงนี้ตรงนี้
อะไรอีกครับเนี่ย
โอ้โหหน้าหลัง ชุบได้ไหม ด่วนเลยวงแรงวงแรงชุบปุ๊บวิ่งเลย คุณวิ่งเลยนะ
ออกขวาได้ปะ
ออกขวาได้วิ่งไปเลยออกขวาไปเลย ระเบิดมาวะ
ระเบิดมา ทันปะเนี่ย
ทันไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยผมไม่ทันผมชุบไม่ทันวงแรงไปเลยไปเลย
ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ทันไอ้เหี้ย
โคตรเฮียมันมาอยู่ตรงนี้วะชมพู่เอาวะ
อ๋อมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ๆเราเลย
เออมันมาลอยหลังลอยเนี่ย
แล้ว
วิ่งลงไปแล้ว
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
นี่นี่
ชิบหายละ
เออนั่นแหละเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ผมไม่มีปืน เดี๋ยวผมหาปืนก่อน ได้ละได้ปืนละ พร้อมละพร้อมเข้าโกดังละมา เก็บมันก่อนโกดัง
ไม่ใช่โกดังผมใช่ไหมโกดังคุณใช่ไหม
ไม่โกดังนี้เลยเนี่ยโกดังเนี่ย
โอเค
นู่นน่ะเห็นละ
คุณยังไม่มีปืนนะ แป๊บนึง ค่อยๆคุยค่อยๆจากัน
ล้มแล้ว
คือแม่ไม่มี
ไม่แม่นหรอกตอนเนี้ยปืนโคตรดีด
มันลงตรงไหนวะ
ดีด
มันลงตรงไหนบ้าง
ตรงแถวคุณนั่นแหละสองตัวตรงนั้นอะ เฮ้ยหลังผมมาหลังผมมา
ใช่เหรอ
ชมพู่
ใช่ กำลังยิงให้อยู่อ้าว ไม่ได้วะ เธอมันอยู่ตรงหน้าทางเข้าเลย
ใช่เห็นละเห็นละ
สองตัวนะสองตัวนะติว
อ่ะฮะ คุณก๊อฟมาด่วนเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
ล้มหนึ่ง มันอยู่ตรงไหนอีกตัว
มันกำลังอ้อมไป
หน้าตึกหน้าตึก
มันอยู่กับเพื่อนมันตัวหนึ่ง มันอยู่กับเพื่อนมันและที่ล้มอยู่
เห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละ ปืนแม่งโคตรดีดอีตะก๊อฟเหลือ26นัด26นัดวัดใจตอนเนี้ย
มันอยู่ที่ศพเพื่อน
มัน
ออกมาเจอ
โอ้ออกมาแตกโอ้ชิบหาย เฮ้ย หลังเราก็มีเหรอทำไมได้ยินเสียงหลังเรา
ใช่มีทุกที่อ่ะจะว่าแต่หลัง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนู่นบ้านเห็ดบ้านเห็ด บ้านเห็ด ใกล้ๆเราใครโดด
มัน หลังบ้านผมเนี่ย
เหรอ เดี๋ยวหนึ่งผมขอดูบ้านเห็ดตรงนู้นก่อน วิ่งมาละ ล้มหนึ่ง มีละตัวหนึ่งใช่ปะ
อ๋อ
มันโยนแก๊สว่ะตรงนู้นแต่ว่า ชมพู่ไม่ไหวถอนมานี่เลยนะ
โอเค
หลังบ้านเรามีสองตัว
โอเค มันลงมายัง
คุณยิงตัวไหนไป
ไม่ผมยิงตรงบ้านเห็ดตรงนู้นไกลๆอ่ะ นู่นอ่ะไกลๆนู่นเลย ล้มอีกตัว ลูกหมด ไม่แตกเหรอวะโอ้ตาย
มันก็ยิงกัน ลงกันเยอะอยู่นะแต่ทำไมไม่ยิงกันวะ
ผมยิงอ๋อผมน็อกไปหนึ่งละอีกหนึ่งตัวมันผมไม่เห็นแล้วนะเหมือนมันชุบกันแล้วถ้าดูถ้า
ยังใครปิดประตู
ไม่ใช่ผม
เจอละ
อยู่ไหนอ่ะสองสองโอเคแต่ว่า
หลังบ้าน
หลังบ้านเราตรงไหน บ้านนี้ปะ
กำลังวิ่ง
บนข้างบนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
นอกกันอะ
ไม่แต่มันคนยิงคนละตี้กันนะ
เหรอ
คนละตี้กันนะที่ยิงอ่ะ
มีฝั่งนู้นด้วยนะมันอยู่บนหลังคาสองตัวเลย
อ๋อโอเค เห็นละบ้านแดงหลังคาบ้านแดง
ใครกระโดด ใครกระโดดตึก ใครกระโดด
ไม่
หน้าต่าง
อ่ะเพื่อนมันล้ม
สองตัวเลยล้มสอง
หลังคาสองตัวเธอละเรียบร้อยแล้วหรือแต่ไม่รู้ว่าจะตายไหมนะ
เลย
เพราะว่าฉันยิงล้มชั้นสองมันอยู่ใช่ไหมตรงนั้นอะ
อยู่มีตัวเดียว
ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวแล้ว
ชาร์จเลยไหมหรือยังไง
น่าจะอยู่หน้าห้องน้ำ เอาปะล่ะ
ไปชมพู่ชาร์จ
พร้อมเสมอ
ไปเดี๋ยวชาร์จเลยบ้านหลังนี้ แล้วเดี๋ยวเราเคลียร์ข้างหน้า ผมวิ่งเข้าไปแล้วนะ
ชั้นสองตรงห้องน้ำ
อ่าฮะกำลัง นะโอเค เรียบร้อย สวย เช็คปืนเลย เดี๋ยวผมจะโยนไฟไปใส่หน้าต่างมัน ชั้นสอง
มันมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว ยังอยู่ชั้นสองเลย
โดนไฟ ตัวเดียวปะ
เห็นตัวเดียว
เอางี้คุณก๊อฟผมขึ้นชั้นเอ้ยอีกตัวหนึ่งเห็นอะไรอีกตัว
ยังไง ตัวนึง
เห็นละ
ไอ้เหี้ยโดนไอ้เฮ้ย
มัน ยิงจากไหน
บนบ้าน บนบ้าน
บ้านแดงเลยใช่ปะที่เรา
บนบ้านบ้านเราเนี่ยบ้านเราอยู่ตรงเราเลย
อ๋อเห็นละ โอเคคุณก๊อฟขึ้นชุบ
เหี้ยมันเล่นเอาวะ
ตาดีจังวะ
มันจะขึ้นข้างบนมายิงผมแน่เลย
ชั้นสองมีตัวหนึ่ง
เฮ้ยผมโดนจากไหนวะ
มีหลังเข้ามั้ย
ไม่เห็นวะ อยู่ในวงไว้อยู่ในวงไว้เดี๋ยวผมไปชุบ
บักกี้กลับมาไอ้เหี้ยอย่าซ้ำกูนะ
ชมพู่คุ้ม เอาเรื่อง
คือมันยิงกันเองได้ด้วยเหรอ
ใช่ มันยิงกันเองได้
อืม
มันไปใส่กันตรงนู้นละ
<unintelligible> ไอ้เนี่ย
บักกี้กลับมา บักกี้มา
โอ้ย เรียบร้อย
สวย
มียาหรือเปล่า โอ้ ยาเพียบเลยเมา เนี่ย ชมพู่อ้อมไปเลย ในบ้านนี้น่าจะมีนะ วิ่งใต้เนินไว้
นั่นแหละหินหน้าคุณอะมีตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ขวา
จากไหน
อุ้ยอ่ะบ้านข้างๆมีตัวหนึ่ง
ในบ้าน
โอ้
หน้าคุณ
เห็นแล้ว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 
เนี่ยมันนอนเป็นงูอยู่เห็นปะน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายแล้ว ต้นไม้ซ้ายก็มี
โอ๊ยเชี่ย
เรียบร้อย
มึงก็เห็นกูเร็วเกินปั๊ม เสียงตีนใกล้ๆ ข้างบนหรือเปล่ามันอยู่ข้างบนปะ
ไม่รู้ ผมมองไม่เห็น
อ๋อนั่นนะสองตัวหน้าต่างเห็นละ กำแพงแตกเลยเฮีย
คุณปา
อุ้ยมันเห็นผมอีระเบิดตกโอ้ระเบิดตกตรงผมด้วยเฮีย
ไปดิ
เนี่ยมันอยู่ในนี่มันอยู่ในนี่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 
เจอแล้ว
สองตัว
สองตัว
เดี๋ยวนะผมเอาไอ้ให้ไปนะ อ๋อล้มแล้วเนี่ยโอ เค แล้วอีกตัวหนึ่งฝั่งนี้มาแล้ว
มีอีกตัวมั้ย
มาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว สวย
มาอีกตัว
เอาเดี๋ยว จากไหนวะ
โอ้โห ผมยังไม่ได้ปั๊มยา
อยู่ไหนหลัง
เฮ้ยยาซ้ำไอ้เหี้ย
สวย
มาอีกตัว
เอาเดี๋ยว จากไหนวะ
โอ้โห ผมยังไม่ได้ปั๊มยา
อยู่ไหนหลัง
เฮ้ยยาซ้ำไอ้เหี้ย
มันวิ่งไปโน่นแล้วเหรอ
ซ้ายนะหลักข้างกำแพงอ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ข้างกำแพงเลย เออนั่นแหละ นั่นแหละเห็นไหมกลางระเบิดอยู่น่ะ
รอมาก่อน มาดิ โอ้โห ระเบิดมีเพียบเลยคุณอะ
นะคุณไปชุบตรงนี้ดีกว่าเอารถไปชุบตรงนี้
เฮ้ยแป๊บนึงนะได้คูณ 8
น่าจะปลอดภัยกว่า
ได้ ตรงไหนนะ
ที่ผมมา
อ๋อนี่เหรอ
ถ้าคุณไปตรงนั้นยังไงก็ตายเฮ้ยมาอีกแล้วลงรถมา
จากไหนวะ
สะขวา นี่แหละข้างหน้าเลย หน้าตึกเนี่ย
เห็นละ โอ้ยหลังก็มีเฮีย
อ๋อ
โอ้ข้าง
อ๋อมันตีสี่
โอ้ มันยิงกันในตลาด
อืม
ผมเห็นมันละ ซ้ำ มันยิงกันอยู่ตรงนู้น จังหวะเงียบงัน
มาแล้ว อีกตัวหนึ่งอยู่รถอีกตัวหนึ่งอยู่รถ
ชาร์จ เดี๋ยวมา โอ้ยเหี้ยหมด <laughs> เอาเรื่องเลย งานหยาบละงานหยาบละ
เล่นแค่ไอ้นี่แล้วเหลือนิดเดียวไอ้ตัวนั้นอะตัวหน้าผมอะตัวเดียว
ประเด็นนะ AK ไง
วีรบุรุษว่ะเหลือตัวหนึ่ง
มาเดี๋ยว ยิงจากไหนข้างไหน
เละเทะ
ข้างโซนข้างนอกรั้วครับมาผมก็มี แล้วก็มีตัวใกล้ด้วยนะพี่ระวังนะตัวใกล้อยู่ขวาครับ
ชุบเพื่อนอยู่ มันชุบเพื่อน อยู่หน้าผมมันเห็นหน้าผมปะ
อุ้ยหลังเลยเฮียอ๋อเนี่ยโอ้โหมันโดดมาตรงนี้เลยบ้านแกมีตัวนึง
เอาบนหัวเอา ไม่ปีนผม
มันมาซ้ำฉันแล้วมันมาซ้ำฉันแล้ว เพียบ <laughs> ล้อมบ้านไว้หมด
แล้วมัน
ไม่ให้หัวผมเฉยต้องผมนะครับหลังกำแพงนี้
เฮียรถมาอีกโอ้โห
ใช่ใช่
เวนอะไร
หมดยังตรงนั้นอะ มอไซค์มาแล้วมอไซค์มาแล้ว
ยัง
อุ้ยเอามันเอามันคุณก๊อฟเอามันเออสวย เอามันให้ได้เอามันให้ได้ โอ้ เอาเรื่อง
ผมไม่มีเลือดปั๊มไม่มี
มันก็อยากโหด
บนดาดฟ้ามาผม
มันก็อยากโหดเกิน เฮ้ย คุณวิ่งหาผมปะ
ผม ใช่ใช่
ทำไมไม่เห็นเลยวะ
มาร์คผมครับดาดฟ้ามีตัวขึ้นมานี่ละ
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วหน้าประตู
มันกำลังจะซ้ำผมนะมันซ้ำไม่ได้มันซ้ำไม่ได้ ตรงนี้เลย
ระเบิดโอเคสวยโดนระเบิดตัวหนึ่ง ชุบโอ้ยเฮ้ยมึงเห็นได้
อ๋อไม่ใช่
หัวแตก มาคุณหัวแตกแล้ว
เหรอ สวย แต่ตรงชั้น
เฮ้ยใครขับรถอ๋อ
มีตัวรถอ๋อรถเหรอ
ไอ้ตรงชั้นที่มาร์กมีนะมีตัวหนึ่ง เราไปได้เลยนะเนี่ย เราถอนเลยไหมหรือยังไง
ได้หมดอะ
มุมยิงยากชิบหายเอาไงเนี่ยเรา เอาไงเอาไงถอนไปโอ้ยไม่ทันแล้วอีไอ้ตะก๊อป
อุ้ย
อีเฮียนี่แม่งยิงจากไหนก็มึงโคตรแม่นเลย
เอา
มันโยน
วิ่งไปหาเพื่อนละชุบเพื่อน ชาร์จเลย
หลังนี่หลัง
โกดังหน้า
รอจังหวะไหมวิ่งเข้ามาก็ใส่มันเลยยังไงมันต้องวิ่งอยู่แล้วมันอยู่นอกวง
ตัวเดียว เราจะไปรอ
มาแล้วนะ เรียบร้อยโอ้กินไก่เว้ย สุดยอด สุดยอดเลยกินไก่
แชมป์เฉย